ส่วนที่อำเภอหัวหินนะคะทางเทศบาลเมืองหัวหินค่ะก็ได้มีการนำรถแบ็คโฮนะคะเข้าไปขุดลอกนะคะทางระบายน้ำเพื่อที่จะเปิดทางระบายน้ำต้อนรับฝนที่อาจจะตกลงมาและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ค่ะ
ตรงนู้นมันทำไว้แค่สองเมตรวิ่งไม่ได้
ที่บริเวณใต้ทางต่างระดับตำบลหนองแกอำเภอหัวหินนะคะนายอธิคุณบุตรยิ่งรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหัวหินได้มีการลงพื้นที่เพื่อร่วมกันอำนวยการหลังจากได้นำรถแมคโครนะคะเข้าขุดลอกเส้นทางระบายน้ำและกำจัดผักตบชวาบริเวณใต้ทางต่างระดับหนองแกระยะทางกว่าสามร้อยเมตรที่มีวัชพืชขึ้นเป็นจำนวนมากค่ะทั้งนี้ก็เพื่อจะเป็นการเตรียมความพร้อมในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมหากเกิดฝนตกหนักเนื่องจากเมื่อปีที่ผ่านมานะคะชุมชนหนองแกนั้นได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงโดยเฉพาะหมู่บ้านพงนเรศที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังจากเกิดฝนตกหนักเป็นเวลาหลายชั่วโมงทำให้บริเวณพื้นที่ดังกล่าวนั้นบ้านเรือนภายในหมู่บ้านถูกกระแสน้ำที่เกิดจากฝนตกไหลทะลักเข้าในหมู่บ้านค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำและคาดว่าระดับน้ำประมาณสองเมตรนะคะทำให้เกิดความเสียหายกับพี่น้องประชาชน ทางด้านของนายอธิคุณบุตรยิ่งรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินค่ะก็บอกว่าในส่วนของเทศบาลเมืองหัวหินนั้นได้มีการประชุมประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆทั้งในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในการให้ความช่วยเหลือทั้งรถแมคโครและเครื่องสูบน้ำจากแขวงการทางหัวหินพร้อมเตรียมประสานขอความร่วมมือไปยังศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สี่ ประจวบคีรีขันธ์ในการเตรียมความพร้อมการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในช่วงหน้าฝนที่จะถึงนี้ค่ะ
บาลเมืองหินนะครับได้ดำเนินการโดยท่านนายกจิระพงษ์ไพบูลย์นะครับได้สั่งให้ดำเนินการเกี่ยวกับการขุดลอกนะครับ ระบบระบายน้ำทั้งหมดนะครับเพื่อ ป้องกันฝนใหญ่ที่จะมาภายในเดือนสองเดือนหน้านี่นะครับเกี่ยวกับการป้องกันน้ำท่วมนะครับตั้งแต่พงนเรศนะครับจนถึง หัวนานะครับเราจะมีการขุดลอกคลองนะครับเพื่อจะระบายน้ำได้ดีนะครับแล้วก็จะมีการเตรียมพร้อมนะครับเกี่ยวกับการรองรับน้ำฝนใหญ่คราวนี้นะครับทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่าวีระนะครับท่านได้ดำเนินการสั่งการมาโดยตรงนะครับให้ทางเทศบาลได้ดำเนินการนะครับ ขุดวางท่อนะครับตั้งแต่พงนเรศนะครับเพื่อจะรองรับน้ำใหญ่นะฮะหรือฝนใหญ่ในครั้งนี้นะครับเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมนะครับฉะนั้นนะครับทางเทศบาลเมืองหินจึงได้ดำเนินการเริ่มตั้งแต่นะครับวันนี้เป็นต้นไปนะครับเพื่อจะรองรับฝนใหญ่ในช่วงเดือนนะครับกันยาตุลานี้นะครับฉะนั้นปัญหาน้ำท่วมนะครับเราได้มีการเตรียมการและมีการเตรียมพร้อมนะครับส่วนเรื่องเครื่องสูบน้ำนะครับที่กองการประปาได้เตรียมการไว้สองเครื่องเนี่ยนะฮะเพื่อป้องกันไว้ให้ให้มีการระบายน้ำได้รวดเร็วนะครับฉะนั้นปัญหาน้ำท่วมนะครับเราจึงแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับแล้วก็มีการเตรียมการไว้ก่อนนะครับเพื่อรองรับนะครับมีแผนการเตรียมการไว้เพื่อรองรับปัญหาน้ำท่วมใหญ่นะครับในข้างหน้านี้ครับผมครับสวัสดีครับ
หลังจากนั้นนายอธิคุณบุตรยิ่งรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินนะคะได้มีการเดินทางไปยังวัดเขาน้อยอำเภอหัวหินเพื่อตรวจดูการดำเนินการปรับปรุงถนนเส้นทางวัดเขาน้อยและเตรียมนำเข้าแผนพัฒนาเมืองหัวหินเพื่อจัดหางบประมาณในการก่อสร้างถนนให้กับประชาชนที่ใช้สัญจรไปมาและก็อำนวยความสะดวกให้แก่พุทธศาสนิกชนใช้เป็นเส้นทางเข้าวัดทำบุญในช่วงเทศกาลวันสำคัญทางศาสนาค่ะ ไปพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อค่ะ ในช่วงที่สองของการนำเสนอข่าวท้องถิ่นนี้นะคะเราจะไปดูการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะของเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะซึ่งล่าสุดค่ะก็ได้มีการเดินทางนะคะไปติดตามสภาพความเป็นอยู่ค่ะของบ้านนางเฟื้อพวงสว่างนะคะที่หมู่สองตำบลเขาน้อยอำเภอปราณบุรีค่ะ ที่บ้านเลขที่ แปดทับสาม หก หมู่ที่ สอง ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรีนะคะ นางปรียาศรีวัฒนตระกูล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยคณะเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างเช่น คุณอยุธยาคล้ายสิงห์ นายอำเภอปราณบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เทศบาลตำบลปราณบุรี คณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอปราณบุรี นายสุชาติฉิมทอง กำนันตำบลเขาน้อย นายวิเชียรศรีลิพิน ผู้ใหญ่บ้าน พร้อมคณะกรรมการหมู่บ้านได้เข้าตรวจเยี่ยมบ้านของนายเสนอ นางเฟื้อพวงสว่าง พร้อมครอบครัวนะคะ ตามโครงการบ้านกาชาดช่วยผู้ยากไร้ถวายในหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ สำหรับโครงการกาชาดช่วยผู้ยากไร้ถวายในหลวงเป็นโครงการของเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่มีการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินโครงการมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้เพื่อถวายในหลวงมาแล้วนะคะเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีแล้วก็ในวันดังกล่าวค่ะได้มีการตรวจเยี่ยมสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวการดำรงชีวิตประจำวันและการประกอบอาชีพซึ่งจากการสอบถามนายเสนอพวงสว่างบอกว่ามีการประกอบอาชีพเก็บขยะขายและนำไปขายให้กับร้านรับซื้อของเก่าในเขตพื้นที่อำเภอปราณบุรีค่ะแต่มักจะถูกร้านรับซื้อของเก่านั้นโกงในการชั่งไม่ตรงกับความเป็นจริงจึงอยากจะได้กิโลชั่งนะคะในการชั่งเศษขยะเป็นอย่างมากรวมทั้งยังมีการเก็บเศษไม้เพื่อนำมาเผาฟืนเพื่อนำเป็นถ่านขายด้วยเพื่อเลี้ยงครอบครัวส่วนเรื่องของอาหารการกินนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากพระครูอาทรคีรีรักษ์เจ้าคณะอำเภอปราณบุรีเจ้าอาวาสวัดเขาน้อยทั้งนี้นะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวันที่ สิบสอง สิงหามหาราชินีค่ะ ซึ่งในเบื้องต้นนะคะทางเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะก็ได้มีการให้ความช่วยเหลือนะคะในการมอบบ้านแล้วก็จะมีการจัดหาอาชีพที่เหมาะสมให้ต่อไปด้วยนะคะ ไปดูข่าวจากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันบ้างค่ะเขาได้มีการจัดโครงการนะคะที่จะพัฒนาครูทั้งระบบประเภทอาชีวศึกษาขึ้นค่ะเพื่อที่จะยกระดับนะคะในมาตรฐานวิชาชีพครูค่ะ โดยโครงการพัฒนาครูทั้งระบบประเภทอาชีวศึกษาจัดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ห้องประชุมโรงเรียนพาณิชยการหัวหิน โดยมีนายเฉลิมพินทองรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเป็นประธานในการเปิดโครงการนะคะ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเนื่องจากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่งและสอง คณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ตระหนักถึงความสำคัญและก็ประโยชน์อันจะก่อให้เกิดแก่ผู้บริหารและครูผู้สอนในการจัดทำแผนการเรียนรู้ตามฐานสมรรถนะรายวิชาของหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือว่า ปวส นะคะจึงได้มีการจัดทำโครงการนี้ขึ้นก็เพื่อมุ่งหวังที่จะให้ผู้บริหารและครูผู้สอนโรงเรียนเอกชนประเภทอาชีวศึกษาที่เข้ารับการอบรมค่ะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรฐานสมรรถนะระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือ ปวส สามารถวิเคราะห์หลักสูตรจัดทำแผนการเรียนรู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้วางแผนทางการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับหลักสูตรฐานสมรรถนะค่ะสำหรับโครงการนี้ได้ดำเนินการอบรมในเชิงปฏิบัติการเป็นเวลา สอง วันก็คือระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยผู้เข้าอบรมส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชนประเภทอาชีวศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่งและสองจำนวน สี่สิบสี่ คนค่ะ
การจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะในครั้งนี้ มาจาก สำ สำนักงานคณะกรรมการการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนที่เป็นต้นสังกัดของโรงเรียนเอกชนทั่วประเทศนะคะได้อนุมัติงบประมาณมานะคะโดยที่อนุมัติงบประมาณมาที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่งนะคะให้โรงเรียนเอกชนเนี่ยรวมตัวกันเป็นคณะกรรมการเพื่อการจัดอบรมครู ทุกสังกัดนะคะทุกทุกระดับ นะคะทีนี้โดยเฉพาะในระดับของอาชีวศึกษาเนี่ยนะคะซึ่งจังหวัดประจวบเนี่ยเราก็มีสองโรงก็เลยมาจัดอบรมที่โรงเรียนพณิชการหัวหินนะคะเรามีการจัดอบรมในสองโครงการคือโครงการแรกเป็นโครงการของการเตรียมความพร้อมเพื่อการประกันคุณภาพรอบสามนะคะซึ่งจัดอบรมไปแล้วในวันนี้เป็นการอบรมเรื่องการจัดทำแผนการเรียนรู้นะคะตามฐานสมรรถนะรายวิชานะคะของหลักสูตรระดับปวช ปวส นะคะซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อให้ครูเนี่ยมีทักษะในการเขียนแผนการสอนเพื่อเน้นกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนเพื่อให้เกิด ความสำเร็จของการเรียนการสอนตามฐานสมรรถนะรายวิชานะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับความกรุณาจากวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาท่านอาจารย์ไพฑูรย์นันตสุคนซึ่งเป็นศึกษานิเทศของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะในในครั้งนี้ โรงเรียนก็จะเป็นเจ้าภาพนะคะในการจะให้ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของสถานที่เป็นเจ้าภาพในการที่จะเป็นผู้ประสานงานทั้งวิทยากรทั้งคณะกรรมการในการจัดงานรวมทั้งการเชิญนะคะทุกโรงเรียนเข้ามาร่วมการอบรมค่ะพี่คาดว่าครูบาอาจารย์ใน ทุกสาขาวิชานะคะจะมีทักษะเพิ่มขึ้นในเรื่องของการจัดทำแผนการสอนที่เน้นกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนที่ตรงตามฐานสมรรถนะของแต่ละวิชาคำว่าฐานสมรรถนะก็หมายถึงความสามารถของผู้เรียนที่จะต้องปรากฏเด่นชัดนะคะตามมาตรฐานรายวิชาของหลักสูตรนะคะ
นอกจากนี้นะคะในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวที่หัวหินเองค่ะก็ได้มีการจัดโครงการเช่นเดียวกันนะคะโดยเป็นการจัดโครงการอาสาสมัครช่วยเหลือนักท่องเที่ยวค่ะเพื่อที่จะประสานความร่วมมือแล้วก็อำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวนะคะร่วมกันค่ะ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง
โครงการอาสาสมัครช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจัดขึ้นโดยกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวที่ต้องการจะดึงภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคราชการภาคเอกชนประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการให้บริการนักท่องเที่ยวซึ่งพันตำรวจตรีสุประเสริฐผู้ประเสริฐสารวัตรท่องเที่ยวเจ็ดนะคะก็บอกว่าโครงการดังกล่าวนี้กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวค่ะได้ตระหนักถึงนโยบายของรัฐบาลที่เน้นพัฒนาประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงคุณภาพมีมาตรฐานความปลอดภัยและบริการระดับสากลเน้นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมไทยควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยวเชิงรุกทั้งในและต่างประเทศเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพตำรวจท่องเที่ยวนะคะจึงเป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีภารกิจอำนาจหน้าที่อำนวยความสะดวกรักษาความปลอดภัยตลอดจนคุ้มครองผลประโยชน์ให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศภายใต้ข้อจำกัดด้านกำลังพลและงบประมาณของทางราชการค่ะทำให้ไม่สามารถดูแลรักษาความปลอดภัยได้นะคะและให้บริการแก่นักท่องเที่ยวได้ ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรค่ะจึงได้มีการจัดโครงการอบรมอาสาสมัครช่วยเหลือนักท่องเที่ยวขึ้นนะคะ สำหรับโครงการอบรมอาสาสมัครช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้รับความสนใจจากตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมอบรมจำนวนกว่า ห้าสิบ คนค่ะและมีการเชิญนายจิระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินเป็นประธานในการเปิดงานค่ะ